สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ มันก็เหมือนกันหลายกรณีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นช่วงนั้นก็เป็นอีบุญบ่มีเนาะ หาว่ามันเป็นมือที่สามที่สี่ แต่ตอนนั้นก็ไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิ้นไหน ให้เขามโนเอง ให้เขาคิดไปเอง บัดนี้ผู้เสียหายก็เสียหายไปแล้วบัดนี้ แต่ไม่ออกมาพูดอะไร มีทั้งผัวทั้งเมียบัดนี้ เห็นไหมล่ะ ทำไมไม่ออกมาพูด ก็เลยตามเลยเลยทีนี้ แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับ ให้เขาคิดไปเอง ให้เขาเออเองทีนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ อีส้นตีนนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ FC นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่เบื้องหลังหมดแล้ว อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วนะ เพื่อจะกำจัดอีนี่ออกไปอยู่แล้วนะ อีหน้ากากออกไปอยู่แล้วนะครับ FC นะ เพื่อต้องการทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ FC เนาะ นะ เรื่องทั้งเรื่องก็ มันก็อยากให้มันเกิดแบบนี้อยู่แล้วนะ อยากให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ FC นะ มันอยากให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ พี่น้อง FC พากันไปสิแตกเหล้าสิแตกยาแล้ว <laughs> ไปเว้าพื้นคนบัดนี้ โบ้ย พี่น้อง FC นะ <laughs> แต่บอกว่าไม่ได้ไปนินทา ไม่นินทา ไปนินทาเขาแล้วออกมาขอโทษเขา เจริญพรแล้วสู <laughs> นะครับ พี่น้อง FC นะ เพราะมันมีอยู่ในใจของมันอยู่แล้วนะครับ จะพูดออกมาอยู่แล้ว เพื่อจะเอาใจอีหยวกเน่าไง เพื่อจะเอาใจอีเวรนี้ไงนะ ไปอาบน้ำทะเลน่ะคือสิขาวขนาดเลยเนาะ <laughs> คือสิขาวขนาดเลยเนาะ อ๋อ นะครับเนาะ ไปอาบน้ำทะเลคือสิขาวเลยเนาะ คือสิบ่อยู่เฮือนเลยเนาะ <laughs> คือสิขาว คือสิบ่แหล่ คือสิบ่ก่ำเลยเนาะ โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC <laughs> นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยตามเลย ใช่ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เป็นปกติธุระอยู่แล้วนะ แต่มันจะใช้ปากคนอื่นให้ออกมาพูดนะ นิสัยมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะนิ่งเงียบ มันจะนิ่งเฉยนะ มันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะ มันจะบ่เว้าเองไหน มันจะให้คนอื่นพูดนะ ไม่งั้นก็แม่นอกไส้มัน มันส่งข้อมูลให้แม่นอกไส้มันหลังบ้านไง ให้พูดคนนั้น ให้พูดคนนี้ไงนะ เมื่อวานนี้ก็อีหงอกเศษฝรั่งก็มาว่าแอดมินของพ่อพระเอกแม่นางเอกว่าเขาแซงในเส้นทึบอย่างนั้นอย่างนี้ นะ พี่น้อง FC นะ
นี่นะคะ มันถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ นะ แอดมินคนนี้นะ นางคนนี้นะ ก็เพิ่งหัดขับรถนะคะ ยังไม่เก่งเลยค่ะ นะ อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ แซงในเส้นทึบค่ะ
เพิ่นว่าได้บัดนี้ นะ <laughs> โอ้ย บ่มีรถเขาก็แซงไปรถแล้วเนาะ แม่นบ่พี่น้อง FC นะ
ถ้าพวกมึงตายไม่ว่าหรอก คนอื่นตายน่ะสิ
บัดนี้ได้ นั่นไงครับ แม่ก็ไม่ได้ธรรมดาทีนี้ เอ้า ลูกตัวเองก็ไปบอกด้วยสิ ลูกตัวเองนั่นน่ะ ฮะ ลูกตัวเองก็ โอ้ ก็เพิ่งหัดขับรถนี่ไม่ใช่เหรอ เก่งต้องชนหมาใช่เปล่า เออ บ่ตำฮอดกกยางหมดแล้ว จะเก่งบ่เก่ง <laughs> เคลมไม่รู้กี่ครั้งแล้ว <laughs> กล้องก็มีบาดนี้ ถอยตำกกยางเขา <laughs> มึงคิดว่ามึงจะไปกรีดยางให้เขา ที่เขาบ่ต้องการหรอก เอารถไปกรีดให้เขา <laughs> เออ กล้องก็มี เซ็นเซอร์ก็มี บัดนี้คาแต่เปิดเพลง <laughs> เอาตำนะใบยางขูบลาบลงพี่น้องเอ้ยนะครับ ใบยางเด้อ ใบเขียว จักใบเขียว ใบแล ใบดำนะ ขูลงหมดบัดนี้ <laughs> เออ นะ รถรุ่นใหม่มันมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วบัดนี้ เซ็นเซอร์มันจะร้องไงครับพี่น้อง FC นะ เนี่ยมันมีกล้องด้วยทีนี้ บ่ได้ยินบัดนี้ครับ คาแต่เปิดเพลง <laughs> เออ มันไม่ด่า มันไม่ด่ามันบ้าง ดื่มน้ำผลไม้ ขับรถ บ่ได้ด่าได้ ลูกเจ้าของบ่ได้ด่า <laughs> เออ นะ บ่ได้ด่าเลย ถ้าเป็นพ่อพระเอกแม่นางเอกบ่ โอ้ย ครับ บ่ได้แล้ว <laughs> เออ นะ ไม่ได้ ถ้าเป็นลูกสาวมันนี่ โอ้ย จะได้กะดีหมด ไปสิแตกเหล้าก็ดี เออ
นี่นะคะ เขาก็ดื่มเพื่ออะไรคะ เพื่อสังสรรค์ค่ะ นะ
ผู้ใดบัดนี้
เด็กนะคะ มันไม่ผิดค่ะ เราไม่ได้ไปสถานบันเทิงค่ะ เขาไปกับพ่อกับแม่เขาค่ะ
โอ้ย มันก็เป็นภาพที่บ่ดีเนาะ มึงสิมาไลฟ์สดหาสิแตกหยัง อีห่ามึง นะ คือสนับสนุนแต่แนวบ่เป็นตาสิแตก แนวบ่เป็นเอ็นนะ <laughs> โอ้ย ครับพี่น้อง FC นั่นน่ะ นะ ถ้าเรื่องของคนอื่นเนี่ย โอ้ย ที่หนึ่งครับ อีห่านี่นะ นะ ที่หนึ่งแน่นอนนะ เห็นไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องของลูกตัวเองเนี่ย บอกมันให้เด้อ เออ มันขับรถเร็วหลายนะ <laughs> ลิงไวยังพ่อไม่ดอกนะ กูบอกให้นะ เออ นะ ขับรถจักปีแล้วล่ะ ฮะ นะครับ นะ ไปห่วงลูกมึงนู่น หมามันก็อยู่กับมัน ยังไปตำมันแหม โทษหมาอีกบัดนี้ โทษหมาบ่พอ บัดนี้โทษเจ้าของหมาอีก <laughs> ทำไมไม่ผูกไว้ ทำไมไม่ล่ามไว้ ผู้ใดบาดนี้ <laughs> บ่แม่นถนนหมาเด้อบัดนี้ นะครับ พี่น้อง FC เดี๋ยวนี้บ่ตำคนบัดนี้ ตำคนมึงซวยหมาอีกบัดนี้นะ ซวยหมาอีกทีนี้นะ เดี๋ยวเจอแน่นอนกูว่านะ เวรกรรมมันมีจริงอยู่แล้วกูว่านี่นะ <laughs> ก็รอดู รอดูนะ พี่นิมิยาวดี สวัสดีครับนะ ก็รอดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตมึงจะมีแต่ดิ่งลงดิ่งลงแหละกูว่านะ พี่ GYM สวัสดีครับ ชีวิตมีแต่ดิ่งลงดิ่งลงแหละครับ พี่น้อง FC นะ ถ้าลูกตัวเองทำเนี่ย โอ้ ไม่ผิดครับ ถูกหมด ทำอะไรก็ถูกหมดครับ ถูกหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ ลูกมันทำน่ะนะ แต่คนอื่นทำเนี่ย โอ้ ผิดหมดครับ พี่น้อง FC นะ ลามไปอะไรอีกทีนี้ ลามถึงเขาสร้างส้วม <laughs>
ทำไมมึงไม่สร้างสักที เงินมึงก็ไปหมดแล้ว ไหนมึงบอกว่ามึงจะสร้าง ทำไมมึงไม่สร้างสักที
<laughs> ยังไปยากนำเขาอีกอยู่บัดนี้ อีห่ามึง <laughs> โอ้ย มึงก็ไปถามลูกมึงนะแหม เขาเฮ็ดคอกแบ้ให้นั่นน่ะ คือไปขายสาว <laughs> ทำไมไปขายล่ะเหรอ ก็ไปสร้างหมดถ้าเป็นแสนนู่น มันจะได้คอกแบ้เขาก็เฮ็ดให้เนาะ เลี้ยงบ่พอเดือนขาย พี่น้อง FC เพราะอยากเผาผลาญเงิน FC ไง เห็นไหมล่ะ เพราะอยากเผาผลาญเงิน FC ไง <laughs> โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง FC ก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอเนาะ นี่แหละ มันอะไร เสือกทุกเรื่อง ทุกเรื่องแหละครับ พี่น้อง ทุกเรื่อง ถ้าเป็นลูกของตัวเองเนี่ยใครแน่ บ่เป็นหยัง แต่เรื่องของผู้อื่นนี่ โอ้ย บ่ได้ค่ะ <laughs> กูต้องเสือกค่ะ <laughs> นะ